ในใจกลางห้องพิจารณาคดีที่ตึงเครียด แสงไฟส่องกระทบบัลลังก์อันสูงส่ง ทนายสมศักดิ์แห่งสำนักงานสมศักดิ์ทนายความ นั่งอยู่ข้างจำเลย ด้วยสีหน้าเปี่ยมความมั่นใจ เลขาสิชา ผู้มากฝีมือกำลังจัดเตรียมเอกสารอยู่ไม่ห่าง อัยการโจทก์บรรยายฟ้องด้วยน้ำเสียงดุดัน กล่าวหาจำเลยในข้อหาแจ้งความเท็จ และเบิกความเท็จ โดยระบุว่าความจริงเป็นไปตามที่จำเลยเบิกความในศาลหรือมิฉะนั้นก็เป็นไปตามที่ให้การไว้ในชั้นสอบสวน การเตรียมคดีวางหมากรบ ก่อนวันพิจารณาคดี ทนายสมศักดิ์และสิชาใช้เวลาหลายวันในการวิเคราะห์สำนวนอย่างละเอียด ถูกถ้อยคำในคำให้การและคำเบิกความถูกนำมาเปรียบเทียบ หาจุดที่อัยการโจทก์อาจพลาด สิชาได้รวบรวมคำพิพากษาฎีกาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฟ้องเคลือบคลุม และข้อหาแจ้งความเท็จมาให้ทนายสมศักดิ์พิจารณา การเตรียมพยานเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ทนายสมศักดิ์ได้สอบทานพยานจำเลยอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าพยานจะให้การสอดคล้องกับแนวทางการต่อสู้คดีของเขา การพิจารณาคดีศึกบนบัลลังก์วันพิจารณาคดีมาถึง บรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยความกดดัน อัยการโจทก์เริ่มต้นด้วยการซักถามพยานโจทก์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รับแจ้งความและผู้สอบสวน อัยการ พยานครับ ในวันที่จำเลยมาแจ้งความ จำเลยได้ให้การอย่างไรบ้าง พยานโจทก์จำเลยให้การว่า พยานกล่าวถึงรายละเอียดคำให้การในชั้นสอบสวน ทนายสมศักดิ์ถามค้าน ท่านพยานครับ ก่อนที่จำเลยจะให้การ ท่านได้อธิบายสิทธิ และขั้นตอนการสอบสวน ให้จำเลยเข้าใจอย่างชัดเจนหรือไม่ พยานโจทก์ครับ อธิบายแล้วครับ ทนายสมศักดิ์และจำเลยได้ลงลายมือชื่อ รับรองในบันทึกถ้อยคำที่ให้การไว้ในชั้นสอบสวนนั้นใช่หรือไม่ ใช่ครับ การซักถามดำเนินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงช่วงที่ทนายสมศักดิ์ต้องนำพยานจำเลยเข้าสืบพยาน พยานจำเลยให้การสอดคล้องกับแนวทางการต่อสู้คดีของทนายสมศักดิ์ โดยเน้นย้ำถึงความสับสนและข้อผิดพลาดในการจดบันทึกของเจ้าหน้าที่ในชั้นสอบสวน ทนายสมศักดิ์ซักถามพยานจำเลย ท่านจำได้ไหมว่า ในวันที่ให้การต่อพนักงานสอบสวน ถ้อยคำที่ท่านกล่าว กับถ้อยคำที่ปรากฏในบันทึกการสอบสวน มีบางส่วนที่คลาดเคลื่อนกันหรือไม่ มีบางส่วนที่ไม่ตรงกับที่ดิฉันพูดค่ะ และดิฉันเข้าใจผิด คิดว่าเจ้าหน้าที่แก้ไขให้แล้ว อัยการโจทก์ทำการถามค้านพยานจำเลยอย่างดุเดือด พยายามชี้ให้เห็นถึงความไม่น่าเชื่อถือของคำให้การ แต่ทนายสมศักดิ์ก็ใช้ปฏิภาณไหวพริบในการค้านขามและซักถามซ้ำเพื่อแก้ไขความเข้าใจผิด และเสริมความน่าเชื่อถือของพยานจำเลย บทสรุป ฟ้องเคลือบคลุม เมื่อการสืบพยานเสร็จสิ้น ทนายสมศักดิ์ลุกขึ้นแถลงปิดคดี เขากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า เรียนศาลที่เคารพ ฟ้องโจทก์คดีนี้เป็นฟ้องที่เคลือบคลุมอย่างชัดเจน อัยการโจทก์ฟ้องจำเลยว่าแจ้งความเท็จ เพราะความจริงเป็นดังที่จำเลยเบิกความต่อศาล หรือมิฉะนั้นก็เบิกความเท็จ เพราะความจริงเป็นดังที่จำเลยให้การไว้ในชั้นสอบสวน การบรรยายฟ้องเช่นนี้ทำให้จำเลยไม่สามารถต่อสู้คดีได้อย่างชัดเจน ว่าความจริงคืออะไรกันแน่ ที่โจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยทำผิด การที่โจทก์ระบุสองทางเลือกนี้ เป็นการโยนภาระการพิสูจน์ให้จำเลย ต้องไปพิสูจน์ทั้งสองข้อกล่าวหาพร้อมกัน ซึ่งเป็นการไม่เป็นธรรมและไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทนายสมศักดิ์อ้างอิงถึงหลักกฎหมาย และคำพิพากษาฎีกา เพื่อสนับสนุนข้อโต้แย้งของเขา คำพิพากษาชัยชนะที่รอคอย หลังจากสิ้นสุดการพิจารณาคดีศาลได้นัดฟังคำพิพากษาในอีก1 เดือนถัดมา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทนายสมศักดิ์และสิชาต้องรอคอยด้วยใจระทึก ในวันฟังคำพิพากษา บรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยความเงียบงัน ผู้พิพากษาอ่านคำพิพากษาด้วยน้ำเสียงอันเด็ดขาด พิเคราะห์แล้วเห็นว่า ฟ้องโจทก์ที่บรรยายว่าจำเลยแจ้งความเท็จ เพราะความจริงเป็นดังที่จำเลยเบิกความต่อศาลหรือมิฉะนั้นก็เบิกความเท็จ เพราะความจริงเป็นดังที่จำเลยให้การไว้ในชั้นสอบสวนนั้น เป็นการบรรยายฟ้องที่ไม่ชัดเจนทำให้จำเลยไม่สามารถเข้าใจได้โดยแจ้งชัด ว่าจำเลยถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดในข้อหาแจ้งความเท็จ หรือเบิกความเท็จด้วยข้อเท็จจริงใดกันแน่ จึงเป็นฟ้องที่เคลือบคลุม ไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 158 วงเล็บ 5 พิพากษายกฟ้องโจทก์เสียงถอนหายใจด้วยความโล่งอก ดังขึ้นจากฝั่งจำเลย ทนายสมศักดิ์ยิ้มอย่างพึงพอใจ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เพียงชัยชนะทางกฎหมาย แต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงปฏิภาณไหวพริบ และความมุ่งมั่นของเขาในการปกป้องลูกความ